เป็นเป็นผู้ตำแหน่ง ที่ว่า ให้จนคิ้วหลอก นางหลอก
อย่าได้นั่งมาต่อไปไปเป็นมอเตอร์ไซค์อะไรตายให้หน่อย อันนี้ไหนมองมองบุ๋มหน่อย
ไอ้มาไทยให้หนูยังว่าแต่
สวัสดีค่ะ ก็เป็นยังใจ ได้เลย บ่บังบ่ยัง
แม่งยังพันกับบ่บังกล่องก็หมด
อ๋อ แอคชั่น แล้วพอผู้ยาอยู่บ่
เขาปิ่งปลากันมั้ง บ่เพิ่นเข้าท้ายแล้วเพิ่นขัดแล้ว
บ่ได้แล้วบ่ได้แล้วโอ้บ่ได้แล้วบ่
เออบ่ได้แล้ว
เราก็ต้องเบิ่งจังหวะ
เบ้
คัดปั๊บเฮาเบาเลย
คัดอ่า
พอพระเอก ที่จะหัวแต่อันเว้นหนีบผมมันน่ะแหม
ออกบ่ได้อีหลีเนาะ
อ๋อบ่ได้ดอกมันพันกันเนาะ
ที่แรกบ่ได้สิ
แม่บีสวัสดีค่ะ ฝากช่องใหม่ด้วยนะคะ
ช่องยังค่ะ
นันนี่ออนทัวร์ เจ โอ วัน Official ค่ะ
จ้าฝาก เอฟ ซี ไปติดตามวันนี้นะคะ กินน้ำอะไรน่ะ
มาเด้อคนเอ้ยเดี๋ยว
กูต้า
คอลลาเจน
กินกูต้า
กูต้า
กระตู้
แก้วเมียคือเบลแท้ แบบนั้น
แก้วรอเด็กหน่อยกินน้ำ เทเติมเรื่อยๆเอาบัดนี้
คักหลาย
ไก่อีลาแบบระยะประชันชิดเลยค่ะ ผู้ใดมา
ย่างต้นๆกันเหรอพ่อ
เสียนนท์
ใส่ข้อไป
พ่อกันชัย
โอ้ยฉันบ่เห็นหน้า
โอ้เห็นหนาว่าท่านว่าท่านจอด
ค่ะ